สวัสดีครับ และต้อนรับสู่ชุมทางหลอน อย่างที่บอกกันเสมอว่า การไปเที่ยวต่างที่ต่างถิ่น ควรให้ความเคารพสถานที่ เรื่องราวต่อไปนี้อาจจะเป็นอุทาหรณ์ได้ดีครับ สวัสดีครับคุณโบ
สวัสดีค่ะพี่จ๊ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับกลุ่มเพื่อนของโบเองค่ะ สมัยเรียนมหาวิทยาลัย
ครับผม เรื่องราวมันเกิดขึ้นที่ไหนครับ
เกิดขึ้นที่เกาะแห่งหนึ่งทางภาคใต้ค่ะ พวกเราไปกัน6คน ตั้งใจจะไปกางเต็นท์ที่หาดท้ายเกาะ ที่เขาว่ากันว่าเงียบสงบ
ครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
คืนแรกผ่านไปปกติค่ะ แต่คืนที่สองพวกเราย้ายไปที่หาดท้ายเกาะที่ตั้งใจไว้จริงๆ พอตกเย็น ฟ้าก็เริ่มครึ้มลมแรง เหมือนพายุกำลังจะเข้า พวกเราเลยตกลงกันว่าจะหาที่หลบฝนที่ดีกว่าการนอนในเต็นท์ ก็เลยแยกกันเดินหาค่ะ โบกับเพื่อนอีกสี่คนไปเจอเหมือนกระท่อมชาวประมงเก่าๆ ก็คิดว่าน่าจะพอหลบฝนได้ แต่สักพักเพื่อนอีกสองคนที่แยกไปก็วิ่งกลับมาบอกว่า เจอบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านไม้ที่ดูดีกว่ากระท่อมเยอะเลย พวกเราเลยตามไปดูค่ะ
ครับ
พอไปถึงก็เจอบ้านไม้หลังนั้นจริงๆค่ะ แต่มันถูกล็อกด้วยแม่กุญแจเก่าๆอันนึงจากข้างนอก โบกับเพื่อนอีกสามคนก็บอกว่าเข้าไม่ได้ มันคือการบุกรุก แต่เพื่อนสองคนนั้นด้วยความคึกคะนอง เขาก็งัดหน้าต่างเข้าไปได้ จนได้อะแล้วก็เกิดการทะเลาะกันค่ะ สุดท้ายกลุ่มโบสี่คนเลยตัดสินใจกลับไปนอนที่กระท่อมเก่า ส่วนสองคนนั้นก็ยืนยันจะนอนในบ้าน พอดึกๆ ฝนก็ตกหนักมากค่ะ แล้วจู่ๆ พวกเราก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังฝ่าเสียงฝนมาจากทางบ้านหลังนั้น พวกเราสี่คนตกใจมาก รีบวิ่งฝ่าฝนไปดู พอไปถึง ประตูบ้านเปิดอ้าอยู่ แต่ข้างในไม่มีใครเลยค่ะ เพื่อนสองคนหายไปแล้ว
เฮ้ย
พวกเราตะโกนเรียกชื่อเพื่อน แล้วก็วิ่งตามเสียงร้องเข้าไปในป่า จนไปเจอเพื่อนคนหนึ่งชื่อท็อป เขานั่งกอดเข่าตัวสั่นอยู่ใต้ต้นไม้ พูดแต่คำว่า กลัวแล้ว ไม่เอาแล้ว ซ้ำไปซ้ำมา สภาพเหมือนคนเสียสติไปแล้ว พวกเราเลยต้องช่วยกันพากลับมาที่กระท่อม ส่วนเพื่อนอีกคน ชื่อเอก หายไปเลยค่ะ คืนนั้นเราหาเขาทั้งคืนแต่ต้องไม่เจอ จนเกือบเที่ยงของอีกวัน ก็มีคนมาบอกว่า เจอเอกแล้ว เขาเจอร่างของเอกลอยมาเกยตื้นอยู่ที่ชายหาด เขาเสียแล้วค่ะ
แล้ว
เพื่อนที่รอดชีวิต เขาเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
หลังจากที่ท็อปได้สติที่โรงพยาบาล เขาเล่าว่า คืนนั้นหลังจากที่พวกเราแยกกัน ท็อปกับเอกก็นั่งดื่มกันในบ้าน แล้วก็แยกย้ายกันนอนคนละมุม ระหว่างที่กำลังเคลิ้มเคลิ้มท็อปลืมตาขึ้นมา แล้วเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนคว่ำตัวมองเขาอยู่ ตอนแรกเขานึกว่าเป็นเจ้าของบ้าน ก็เลยรีบลุกขึ้นมาจะขอโทษ แต่ตอนที่เขาหันไปมองเอก เขาก็เห็นผู้ชายคนเดียวกันเป๊ะเลย ยืนอยู่บนหน้าอกของเอก ท็อปช็อกมาก หันกลับมามองผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้ หน้าของผู้ชายคนนั้นเริ่มซีด ตาโบ แล้วเขาก็ค่อยๆ ย่อตัวลงมาจ้องหน้าท็อป ก่อนจะทำสิ่งที่ทำให้ท็อปกับเอกสติแตก เขาเอามือสองข้างจับที่หัวของตัวเอง แล้วก็ดึงหัวออกมาจากบ่าค่ะพี่จ๊ะ ดึงหัวออกมาถือไว้แล้วยิ้มให้ หลังจากนั้นท็อปก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย เขาวิ่งหนีอย่างเดียว
เอ้ย เป็นอีกหนึ่งโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความคึกคะนองและการไม่เคารพสถานที่ การตัดสินใจเพียงครั้งเดียวที่ผิดพลาด ได้พรากชีวิตและสติสัมปชัญญะของเพื่อนไปตลอดกาล นี่คือการคลายปมของเรื่องนี้ครับ เรื่องราวของคุณโบคืออุทาหรณ์ชั้นดีครับ บ้านร้างหลังนั้นอาจเคยมีเจ้าของที่จบชีวิตลงอย่างไม่ปกติ หรืออาจเป็นที่สิงสถิตของสัมภเวสี แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม การบุกรุกเข้าไปคือการล่วงเกิน และการแสดงตนของวิญญาณตนนั้น ก็ชัดเจนว่าเขาไม่ได้ต้องการต้อนรับใคร การดึงหัวตัวเองออกมาอาจไม่ใช่แค่การหลอกให้กลัว แต่เป็นการแสดงภาพวาระสุดท้ายของตัวเองให้เห็น ซึ่งมันได้ผลเกินคาด สิ่งที่น่าคิดก็คือ ถ้าในคืนนั้นฝนไม่ตก ถ้าเพื่อนสองคนนั้นยอมนอนในกระท่อมแต่โดยดี โศกนาฏกรรมนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น มันทำให้เรากลับมาถามตัวเองว่า ความสนุกสุดเหวี่ยงเพียงชั่วข้ามคืน มันคุ้มค่าพอที่จะเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นจริง ๆ หรือครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ กดติดตามช่องชุมทางหลอนของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกความสยองในตอนต่อไป สำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ